ดูนะคะ คุณย่าหนิงและ คุณเต่าทองนะคะ เต่าทองเนี่ยกำลังไหว้แม่ย่าโสระพีค่ะ
พระแม่สารพีอยู่ครับ ที่ออกไปครับ หน้าหนีครับ
แล้วหรอบอก ไหว้ด้วยน้ำมะพร้าวทูบ แล้วก็ทูบนะคะ
ด้วย
น้ำมะพร้าว
ครับสู้ครับ
ดอกไม้ทูบ
ติดต่อ แม่ สารพีครับ โอตชิชานีครับ
เลี้ยวได้ ไม่ได้
ตอนที่มา
นี่ค่ะบรรยากาศฟ้าหลังฝนสดใสเสมอนะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อประมาณ1 ชั่วโมงที่แล้วนี่นะคะ
คือว่าเมื่อแล้วก็คือสิอ้อมบ้านจะไปหอดใจแล้ว
ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอค่ะ ฟ้าหลังฝนนะคะย่อมสดใสเสมอค่ะ คุณเต่าทองไหว้ คุณเต่าทองและคุณย่าหนิงไหว้แม่ย่าโสระพีเสร็จแล้วนะคะ ที่นี่ก็ไหว้เหมือนกันนะคะมะพร้าวพวงมาลัย ธูปนะคะ ที่พระพรหมสีหน้า ไหว้เสร็จไปเหมือนกัน ที่นี่อีกนะคะ ที่องค์พระพุทธชินราช ก็มีการไหว้ ตอนนี้คุณเต่าทองย้ายไปที่องค์พระปู่ปาริจิตนาคานะคะเราจะตามไปดูกันค่ะ มีอะไรสำคัญนะคะเนาะค่ะเนาะ พากันไหว้ มะพร้าว1 คันรถ
มะพร้าว1 คันรถ
ค่ะ
ไล่ ครับ
เต่าทอง Channel นะครับ โดยแมงเต่าทองนะครับ ใกล้กันเกินไปครับ ต้องรักษาระยะห่าง
เอา
ไป
ครับ
สวัสดีค่ะกกอกสเตชัน กำลังพาชม เต่าทอง Channel นะคะ ไหว้องค์พระปู่ปาริจิตนาคาค่ะด้วยน้ำมะพร้าวนะคะด้วยมะพร้าวสดนะ ขนมาเป็นคันรถเลยค่ะแล้วก็ไหว้ทุกจุดนะ จุดธูปแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณย่านิงก็ช่วยนะคะ
ดีใจด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุกับญาติโยมแล้วก็พี่น้องทุกคนนะครับ
ที่นี่ห้าลูก
FC ทุกคนครับ
ค่ะ เป็นจังใดเนาะจังใดมาไหว้น้ำบักพร้าวหลังฝนตกจังสี่เนาะค่ะ
ครับ
เอา
ทำไมถึงได้มาไหว้ที่นี่
พี่สาวที่ชื่อรัศมัครเล็กฟอร์ด เป็นพี่ที่อยู่ที่อเมริกานะครับ
ครับ
อยากถวาย ให้พ่อปู่ได้มีพลังที่จะได้ช่วยคนอื่นได้ช่วยพี่น้องนะฮะก็ศรัทธา
ศรัทธานะครับ
ค่ะ
ศรัทธาก็เลยถวายมา
จริงๆแกเป็นคนอิสลามนะ แต่แกมาปฏิบัติมาภาวนาสมาธิกับรายการผมที่ไลฟ์สดกลางคืน
ค่ะ อืม
แล้วก็แกก็ได้ดวงตา
อืม
ปัญญา
ค่ะ
สามารถมองเห็นตามมองเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ตามแล้วก็เกิดความศรัทธาก็อยากถวายท่าน เพื่อให้ท่านมีพลังในการช่วยพวกเราช่วยชาวบ้าน
อืม
ช่วยทุกคนเนี่ยที่ขออะไรก็ได้นะฮะนั่นแหละ
ตอนนี้ เจ้าภาพเพิ่นอยู่อเมริกาบ่คะ
ใช่ครับผม
พี่สาวของแมงเต่าทอง Channel นะคะ
ใช่ครับพี่สาว
อยู่อเมริกานะคะ
พี่สาวก็เป็น FC ลุงพลเพิ่งมารู้ตอนหลัง
เออ ค่ะ เป็นเพื่อนฮักพี่ฮักเนาะ
พี่สาวแท้ๆเลยใช่ไหม
พี่ฮักพี่ฮัก
พี่สาวฮะ
พี่ฮักทางโซเชียลนี่แหละติดตามช่องแมงเต่าทองอยู่นะคะ
ผมก็เกือบกลับบ้านไปแล้วแหละพี่ถึงได้อยู่
แมงเต่าทองเป็นพี่ฮักกันนะคะสนับสนุนกัน
โอเคนะครับ
ครับครับ
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างขอบคุณมากนะคะขอให้ท่านเจ้าภาพได้โชคดีเนาะ
ขอบคุณนะครับ
ได้โชคดี
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงจบแค่นี้ก่อนนะครับ
มีดวงตาเห็นธรรมนะคะเพิ่นเป็นอิสลาม แต่ว่ามาปฏิบัติแล้วนะคะซาบซึ้ง
ก็กลายเป็นทั้งพุทธทั้งอิสลามพร้อมกันเลย
กลายเป็น ได้ซึมพุทธไปแล้วเนาะ
ครับครับได้เห็น
นี่นะคะติดตามช่องแมงเต่าทอง Channel ด้วยนะคะช่อง YouTube
ครับสนใจอยากไปดูก็ รายการดึกๆนะครับ 3 ทุ่มถึงตี 1
ค่ะ
ครับครับ
3 ทุ่มถึงตี 1
ครับผม
แมงเต่าทอง
ตอนนี้ก็
Channel ไลฟ์สดนะคะเข้าไป
กลับมาแล้วนะครับ
ทำความรู้จัก
เสร็จภารกิจที่ไหว้ปู่พ่อปู่ ถวายพระพุทธองค์ ถวายพระพรหมถวายแม่โสระพีแม่โสดาแล้วก็พ่อปู่ปริจิตพ่อปู่ยศวรรณพ่อปู่ปริโตต พ่อปู่พุทธชงพ่อปู่ศรีสุโธพ่อปู่มุจลินพ่อปู่พญานาคทุกๆพระองค์ที่ท่านมา เสด็จประทับตรงนี้เป็นครั้งคราวหรือเป็นประจำที่คอยเมตตาคุ้มครอง ลูกหลานทุกคนให้ทุกคนที่ขอพรได้สำเร็จทุกท่านทุกคน ผมเองก็ดีใจอนุโมทนาสาธุกับพี่สาวด้วยนะครับ
ค่ะสาธุด้วยอีกคนค่ะ
สำหรับ คลิปนี้เต่าทอง Channel ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมแล้วนะครับกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง
ค่ะ
Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะฝากอีกช่องกกอกสเตชันด้วยค่ะ